ความอ่อนแอของรัฐบาลไทย กำลังเกิดการก่อตัวครั้งใหญ่ นะครับการก่อตัวครั้งใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นการก่อตัวของทหาร นะครับเรื่องของเศรษฐกิจ การเมืองก็เป็นลักษณะเดียวกันนะรวมทั้งเรื่องของสังคมด้วยไม่ต้อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องทหาร กับรัฐบาล นะตอนนี้ทหารก็ฮืมละแสดงความไม่พอใจ รัฐบาลนะแล้วก็มีการเคลื่อนกำลังทหารเกิดขึ้น
เรือดำน้ำก็อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกนะครับว่าท่านได้อ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็คำตอบที่ท่านต้องการจากต่างประเทศมาครบหรือยังนะครับก็อยู่ที่ท่านพิจารณาว่าจังหวะไหนที่ท่านจะตัดสินใจว่าจะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเมื่อไหร่นะครับก็อยู่ที่ท่านรองนายกแล้วครับ
ดูเหมือนจะมีการแบบอาจจะตัดงบประมาณแล้วก็ลงทุนเรือฟริเกตเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ผมใช้คำนี้ดีกว่าครับท่านจะตัดหรือไม่ตัดอยู่ที่เหตุผลถ้าท่านคิดว่า กองทัพเรือไม่จำเป็นต้องมีเรือ ก็ไม่ต้องมีครับ แต่ถ้าท่านคิดว่ากองทัพเรือจำเป็นต้องมีท่านก็จะให้งบประมาณเองครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ
บิ๊กแมวโดยเฉพาะกองทัพเรือส่งสัญญาณชัดนะผู้บัญชาการกองทัพเรือระบุถึงภูมิธรรมจะไม่มีเรือรบ ก็ไม่ต้องมี นะครับ ท่านภูมิธรรมจะตัดหรือไม่ตัดอยู่ที่เหตุผล หากท่านคิดว่ากองทัพเรือไม่จำเป็นต้องมีเรือ ก็ไม่ต้องมีครับ แต่ถ้าท่านคิดว่ากองทัพเรือจำเป็นจะต้องมี ท่านก็จะให้งบประมาณเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ พลเรือเอกจีรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการกองทัพเรือได้ให้สัมภาษณ์ กรณีการตัด งบประมาณกองทัพเรือ ในการจัดซื้อเรือฟริเกตเมื่อ 6 มีนาคม 2568 ในขณะที่ภูมิธรรมเวชยชัย นะฮะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ นะฮะ ที่เกิดขึ้นนะบอกว่าออกตัวไม่รู้จะมีงบประมาณให้กับทรหรือเปล่านะภูมิธรรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซื้อเรือฟริเกตได้กี่ลำหลังมีข่าวขอ2ลำได้เพียง1ลำ นะครับชี้หากมีงบประมาณก็จะสามารถซื้อได้ ยันถ้าทำจริงๆบริหารงบประมาณต่างๆของทรได้ดีจำเป็นจะต้องให้ ก็ต้องให้แต่จะให้เท่าไหร่ต้องดูความจริง นะครับเชื่อผบ.ทร.ไม่น้อยใจอ้างว่าคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ชายแดน นะครับตอนนี้ก็มีการเคลื่อนกำลังทหารเข้าไป นะครับแล้วก็มีรายงานว่า เขมรนะครับได้มีการ ปลดธงชาติไทยลงก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาบุกเข้ามายังประเทศไทยจะมาร้องเพลงชาติฝั่งประเทศไทยโดนขับไล่ออกไปแม่ทัพเข้าไปทำการเจรจา นะฮะไม่จบ ปลดธงชาติไทยถ่ายคลิปไปเรียบร้อยโชว์เผา ศาลาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ภูมิธรรมนะบอกว่าตอนนี้อย่าไปทำอะไรเขมรอย่าไปใช้อะไรความรุนแรง เจรจากันก่อน ทาง นะครับ ผู้บัญชาการทหารบก ก็ยืนยันจะไม่ใช้ความรุนแรงอะไรนะครับจะไม่ตอบโต้รู้ว่าจะเป็นการยั่วยุจึงจะไม่ทำการตอบโต้ เขมรแต่อย่างใด นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราเห็นในสถานการณ์ตอนนี้ ผมเรียนตรงๆเลยว่า ถ้าดูเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงคงเห็นชัดเจนว่าทหารเขาไม่พอใจรัฐบาล นะ หนึ่งเรื่องของงบประมาณทุกครั้งรัฐบาลที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทหารเนี่ยมาถึงปุ๊บก็เล่นงานทหารเต็มรูปแบบโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยพรรคส้มเนี่ยมีนโยบายโจมตีทหารเป็นสำคัญเพราะกลัวว่าทหารจะยึดอำนาจจึงพยายามตัดเสบียงทหาร ยึดอำนาจทหารก่อนหน้านั้นจะทำอะไรจะไม่ได้ฮะได้ไหมฮะ จะยึดหน่วยงานของทหารทั้งหมด ที่เป็นงานบริการไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสถานีวิทยุโทรทัศน์จะยึดหมดเลย ตอนหลังทหารหึมไม่พอใจเงียบกริบไป นะฮะเคลื่อนไหวถึงขั้นพูดง่ายจะยึดอำนาจกันละ ก็เปลี่ยนท่าทีนะครับคราวนี้อีกละเรื่องเรือดำน้ำก็ยังไม่จบนะฮะคราวนี้เรือฟริเกตอีกก็จะตัดงบประมาณอีก จนผู้บัญชาการกองทัพเรือเนี่ยออกมาแสดงท่าทีพูดง่ายๆนะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นะฮะตัดงบประมาณขนาดนี้ นะฮะ ตอนนี้ ปรากฏว่าเขมรก็รุกบุกไทยอย่างเต็มรูปแบบหลังจากทักษิณไปทำการเจรจากับเขมรและให้อุ๊งอิ๊งไปทำการเจรจาเรื่องของเกาะกูด ทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้ ประเทศไทยโดนล้อมพม่าก็มีปัญหากับไทยเขมรก็มีปัญหากับไทย สหรัฐก็มีปัญหากับไทย นะตอนนี้ปรากฏว่าเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกา เดินทางไปพบกับ ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นทูตของสวิตก็ไป นะฮะถามเรื่องการส่งอุยกูร์กลับประเทศจีนสหรัฐอเมริกาประณามประเทศไทยออสเตรเลียประณามประเทศไทยเรื่องส่งอุยกูร์ไปยังจีน นะฮะ UN นะฮะก็ไม่พอใจประเทศไทย นะฮะไอ้พวกพรรคส้ม ก็ปรากฏว่าโจมตีประเทศไทยบอกทำไมไปส่งอุยกูร์กลับบ้านเขา ทำไมไปส่งให้อเมริกา ขออภัยทำไมไม่ส่ง ทำไมต้องไปส่งอุยกูร์กลับบ้านของเขาให้เขาไปมีความสุขด้วย นะตอนนี้ถ้าเราเห็นสถานการณ์ทางการเมืองเราคงเห็นว่า มันเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า failed state ในด้านที่ล้มเหลว ความอ่อนแอของรัฐบาลไทย กำลังเกิดการก่อตัวครั้งใหญ่ นะครับการก่อตัวครั้งใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นการก่อตัวของทหาร นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจ การเมืองก็เป็นลักษณะเดียวกันนะรวมทั้งเรื่องของสังคมด้วยไม่ต้องแปลกใจหรอก นะที่ทหารเขาจะไม่พอใจ เพราะไปย้อนหลังดูประวัติศาสตร์ 94 ปีที่ผ่านมาก็เป็นแบบเนี้ย พฤติกรรมการกระทำของรัฐบาลแบบเนี้ย พยายามกดทหารให้อยู่ใต้อานัต หลังจากที่ทหารเคยยึดอำนาจพวกเขาไปก็พยายามกดทหารได้งบประมาณเสบียงแต่พยายามกดทหาร แต่สุดท้ายปลายทางฮะตอนนี้มันงวดเข้ามาทุกทีละเนี่ยพวกเราคงเห็นเราเข้าใจไม่ต้องอธิบายมากมันงวดเข้ามาทุกทีละ ทหารก็ไม่พอใจอย่างหนัก นั่นเองแต่ตอนนี้สิ่งที่ทหารรอคือสิ่งเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สุดดิน คือถิ่นน้ำเขตครไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนว ทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ
เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทยไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครอง พ้องไทยจงสู้ตาย